ว้าตายเยอะขนาด เอาวิดีโอเฮาแต่มึงก็อย่าติ้งเบิ่งเขาจะว่าแต่ไลฟ์สดเขาจะกระยอกอะไรแบบวิดีโอ เจ๊เอ๋เจ๊เอ๋เจ๊เอ๋ เอ๊ะ มาพี่
นะเบิ่งไอ้
มาพี่
บันทึกนี่ไว้นะไว้
มาพี่ไว้
มาไว้นะ ได้นะ
มันเบิ่ง เธอเบิ่งน่าจะน่ากระติดเลย
เออ
พอโยก ยินมันมึงมันเป็นคือเดินแหละเมื่อกี้เขากินน้ำแล้วบ้านนี่ฮะ
โอ้ยเบิ่ง ตรงนี้นี่นะมันมาดินนะมันก็เว้าไปเพิ่น ลิ้นมันดินแต่มันหักเว้าไป
ภาษาโทรศัพท์
เออ
ว่าวันภาษามนุษย์อันตั้งดาวตั้งดาว
มันลิ้นทางมันดินดินนะมันหักเว้าไป ตามมันได้ยินในโทรศัพท์
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ตะกี้หาควายหันยักสบาย ยักเอ็ดเบียยักซักผ้าเอาโทรศัพท์ปาไปหา
เออ
ปีหนึ่งนี่แหละ ปีกว่าๆนี่แหละ
บ่เบิ่งเนาะ
พอได้ซักผ้าพอได้เอ็ดเบียนี่มันเบิ่งโทรศัพท์
เออ
บัดนี้เป็นผู้สาวบัดนี้นะหัน
อันนี้ก็คือ เด็กน้อยของมือนี่จะ
ติดโทรศัพท์ มันเซียน
ก็ตัวลูก
เป็นโรคโตก้นไหว
ลูกผู้หญิงค่ะหมอตอมค่ะ
จ้าจ้าจ้า จ้าจ้าปีใหม่จ้า เออ
อาจารย์
จ้าก็ลูกจ้าก่อน
จ้า
จ้าก่อน
เพื่อเพิ่นก็เฮ็ดงามเด้จ้า
จ้า จ้าก่อนลูกจ้า
ว้า
จ้าก่อน จ้า
ก้นแล่มเนี่ย
จ้า
ก้นแล่มเนี่ย ก้นแล่มเนี่ยเฮ้ย ค่ะ ก้นแล่มเนี่ย แม่มันยังนอนทางก้นแล่มแล่มนั่งตักโง่ จ้าจ้า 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 พี่มาพี่มาพี่มาพี่ มาพี่ ห้ามซาฉันจับบุตรตกเหียนนี่
เออ
เอาไปอยู่ในติ้งฉันตกเหียน
โอ้ยเรากดบ่ปะเลยมัน กุมลูกเดียวเรา